เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบสี่นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
โฆษกรัฐบาลโต้สวสหรัฐนะคะยืนยันประเทศไทยเคารพสิทธิและเสรีภาพตามประชาธิปไตยชุมนุมได้อย่างสงบค่ะ นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะชี้แจงกรณีนางแทมมี่ดักเวิร์ธสวอเมริกาที่ออกโรงสนับสนุนการต่อสู้การเรียกร้องประชาธิปไตยของไทยค่ะว่าเป็นความคิดเห็นของสมาชิกวุฒิสภาบางรายเท่านั้นไม่ใช่ภาพรวมของสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐทั้งหมดทั้งนี้เชื่อว่าอาจได้รับข้อมูลที่คลาดเคลื่อนจากในสถานการณ์ในไทยนะคะจึงขอย้ำว่าไทยเคารพสิทธิเสรีภาพตามประชาธิปไตยและการชุมนุมอย่างสงบเปิดกว้างให้มีการชุมนุมอย่างต่อเนื่องมาหลายวันและพร้อมที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้ชุมนุมด้วยส่วนการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมเนื่องจากเสี่ยงก่อให้เกิดสถานการณ์ลุกลามรุนแรงนะคะขณะที่รัฐบาลมีมาตรการในการดูแลที่จำเป็นเพื่อสาธารณชนทั่วไปหากทำผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินคดีค่ะและย้ำว่าไม่มีผู้ใดถูกดำเนินคดีหากชุมนุมโดยสงบจึงขอให้ทุกฝ่ายนั้นออกมายอมรับนะคะว่าขณะนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็อยู่ในขั้นตอนของสภาที่ต้องใช้เวลาตามขั้นตอนจึงหวังว่าสหรัฐเป็นมิตรกับประเทศไทยมายาวนานจะเข้าใจกระบวนการของประเทศไทยค่ะ วัชระนะคะยื่นหนังสือกรรมาธิการกฎหมายค่ะตรวจสอบน้องชายธนาธรคดีทุจริตติดสินบนที่ดินย่านชิดลมค่ะ นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะคะยื่นหนังสือต่อนายศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรค่ะโดยขอให้สอบสวนกรณีนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Real Asset Development ซึ่งเป็นน้องชายของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแกนนำคณะก้าวหน้าไปติดสินบนเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินในขณะนี้เพื่อให้ได้สิทธิ์สัมปทานที่ดินย่านชิดลมค่ะโดยนายวัชระย้ำนะคะว่าคดีดังกล่าวเจ้าหน้าที่ผู้รับสินบนได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดไปแล้วอีกทั้งในคำพิพากษาระบุไว้อย่างชัดเจนนะคะว่านายสกุลธรจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่สามงวดรวมเป็นยี่สิบล้านบาทโดยหากได้สิทธิ์จะให้เงินถึงห้าร้อยล้านบาทดังนั้นประชาชนจึงตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดตำรวจและอัยการจึงไม่มีการสั่งฟ้องอีกทั้งยังพบหลักฐานว่าในขณะที่มีการจ่ายสินบนในคดีนี้นายธนาธรก็ถือหุ้นในบริษัทดังกล่าวอยู่ด้วยอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นายวัชระได้ไปยื่นเรื่องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและสำนักงานอัยการแล้วปรากฏว่ายังไม่มีหนังสือตอบกลับใดๆค่ะจึงเรียกร้องให้ทั้งสองหน่วยงานแถลงให้ชัดเจนว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปพร้อมย้ำว่าเรื่องดังกล่าวไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่เป็นประเด็นความเหลื่อมล้ำที่ต้องได้รับการปฏิรูปค่ะ ปิดท้ายที่ข่าวปลอมนะคะ กรมควบคุมโรคแจงปิดเมืองเชียงรายเชียงใหม่พะเยาก่อนปีใหม่ไม่ได้เป็นความจริงค่ะ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะและศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมระบุถึงกรณีที่มีผู้ใช้งานสื่อ Facebook รายหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความว่าพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เชียงรายเชียงใหม่พะเยาก่อนปีใหม่นี้มีโอกาสล็อกดาวน์หรือถูกปิดเมืองค่อนข้างแน่นอนขอให้เตรียมตัวดูแลตัวเองอยู่แต่บ้านและรีบซื้อสินค้าอย่างชีพให้พอสำหรับครอบครัวนั้นโดยทางกรมควบคุมโรคได้ชี้แจงค่ะว่าสำหรับข้อความดังกล่าวข้างต้นได้ทำการตรวจสอบเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยืนยันค่ะว่าไม่เป็นความจริงตามที่ปรากฏค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสี่นาฬิกาสี่นาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.